สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องจะพาไปทำความรู้จักกับอาณาจักรปาตานีนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อถกเถียงกันในปัจจุบันนะครับ ว่ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับ ราชอาณาจักรปาตานี หรือรัฐสุลต่านปาตานี ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสและสงขลาบางส่วนในปัจจุบัน อาณาจักรปาตานีถือกำเนิดขึ้นก่อนอาณาจักรสยาม ห้าร้อย ปี เริ่มจากเป็นเผ่าเล็กๆรวมตัวกัน มีประชากรอาศัย สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คน มีชื่อว่าปีสัง โดยแต่ละปีจะมีตูวอลา หรือหัวหน้าเผ่าในสมัยนั้นมาปกครอง และจะสลับทุกๆหนึ่งปี ต่อมามีชนกลุ่มใหญ่เข้ามามีบทบาทในแถบนี้มากขึ้น จนในที่สุดก็ถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรลังกาสุกะ และเปลี่ยนจากชื่อปีสังมาเป็นบาลูกา ซึ่งมีอายุราวพุทธศตวรรษที่เก้า หลังจากนั้นราวหนึ่งร้อยปีลูกชายกษัตริย์ลังกาสุกะได้เดินทางมาถึงที่นี่และรู้สึกประทับใจเลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นปตาอีนิง แล้วก่อตั้งเป็นรัฐใหม่ชื่อรัฐปตาอีนิง จนมีพ่อค้ามากมายเข้ามาติดต่อค้าขายทั้งจีนอาหรับ แต่ชาวอาหรับเรียกที่นี่ว่าฟาตอนี เลยมีคนเรียกดินแดนแห่งนี้แตกต่างกันออกไป เดิมอาณาจักรปาตานีนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน แต่ในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เริ่มเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลาม โดยบางช่วงอาณาจักรแผ่ขยายครอบคลุมถึงรัฐกาลันตันและรัฐตรังกานู ตอนกลางของประเทศมาเลเซีย แต่หลังจากสิ้นสุดปาตานีก็เริ่มเสื่อมลง จนตกอยู่ในอำนาจของสยามในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า และกลายเป็นเมืองขึ้นเรื่อยมาจนถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ก็ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสยาม ประวัติศาสตร์ ราชวงศ์ศรีวังสา เมืองปาตานีพัฒนาขึ้นมาจากหมู่บ้านเล็กๆริมฝั่งทะเล เมื่อมีเรือสินค้ามาจอดแวะอยู่บ่อยๆ เมืองก็ขยายตัวออกไป มีผู้คนมาอาศัยหนาแน่น รายาศรีวังสาจึงย้ายเมืองหลวงจากโกตมะลิไคเมืองหลวงเก่ามายังปาตานี สมัยนั้นการติดต่อกับต่างชาติโดยเฉพาะอินเดียและคาบสมุทรอาหรับ ได้ส่งผลสำคัญคือการยอมรับนับถือศาสนาอิสลาม โดยตามตำนานกล่าวว่าชาวปาไซทำการรักษาอาการป่วยของรายาอินทิราที่ไม่มีใครสามารถรักษาให้หายได้ พระองค์จึงยินยอมรับนับถือศาสนาอิสลาม และการดัดแปลงอักษรอาหรับเป็นอักษรยาวี นอกจากนี้ยังติดต่อกับอาณาจักรอยุธยาอย่างใกล้ชิด ดังที่ปรากฏในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยหก ว่ากองทัพปัตตานีได้เดินทางมาถึงอยุธยา และได้ก่อความวุ่นวายขึ้น จากเหตุการณ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์กับอยุธยาตกต่ำลง ขณะที่เหตุการณ์ภายในก็เต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจในหมู่เครือญาติเรื่อยมา จนกระทั่งไม่มีผู้สืบทอดอำนาจหลงเหลือ บัลลังก์รายาจึงตกเป็นของสตรีในที่สุด อาณาจักรปาตานีในช่วงสมัยรายาฮีเยา หรือพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อย ห้าสิบเก้า ถึงรายากูนิง พศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง พศสองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งล้วนเป็นกษัตริย์ ถือเป็นอาณาจักรของชาวมลายูที่มีความรุ่งเรืองมากที่สุด หลังจากมะละกาตกเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกส ทำให้ปาตานีกลายเป็นศูนย์กลางการค้าขาย และมีความรุ่งเรืองมาก ดังบันทึกของชาวต่างชาติว่า พลเมืองปาตานีมีชายอายุ สิบหกถึงหกสิบ ปีอยู่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คน เมืองปาตานีมีผู้คนหนาแน่นเต็มไปด้วยบ้านเรือน บ้านเรือนราษฎรนับตั้งแต่ประตูราชวังถึงตัวเมือง ปลูกสร้างเรียงรายไม่ขาดระยะ หากว่ามีแมวเดินบนหลังคาบ้านหลังแรกไปยังหลังสุดท้าย ก็เดินได้โดยไม่ต้องกระโดดลงพื้นดินเลย และปาตานีมีแคว้นต่างๆอยู่ภายใต้การปกครองถึง สี่สิบสาม แคว้น รวมทั้งตรังกานูและกาลันตันด้วย ในสมัยรายาฮิเยาการติดต่อค้าขายกับต่างชาติเจริญรุ่งเรืองมาก มีเรือสินค้าเข้ามาเทียบท่าอย่างไม่ขาดสาย และเริ่มการค้ากับฮอลันดา สเปน และอังกฤษเป็นครั้งแรก พระองค์ยังพระราชทานพระขนิษฐาอูงูแก่สุลต่านแคว้นปะหัง เพื่อคานอำนาจกับแคว้นยะโฮ ต่อมาในสมัยรายาบีรู ปาตานีและกาลันตันรวมตัวกันเป็นสมาพันธรัฐปาตานี และทรงพระราชทานพระธิดากูนิง ธิดาของพระขนิษฐาอูงูกับสุลต่านแคว้นปะหัง แก่ออกยาเดชา เป็นเจ้ากรมอาสาหกฝ่ายซ้าย และเป็นบุตรเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช แต่หลังจากรายาบีรูสวรรคตในปี พศสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายาอูงูซึ่งเสด็จกลับจากปะหังก็ตัดสัมพันธ์กับอยุธยา ทรงยุติการส่งบรรณาการแก่อยุธยา จึงเกิดข้อพิพาทครั้งใหญ่ในภูมิภาคคาบสมุทรมลายูด้วยการที่พระองค์ทรงนำกำลังภายใต้บังคับบัญชาของพระองค์ ยกทัพตีเมืองพัทลุงและนครศรีธรรมราช พระนางยังให้พระธิดากูนิงที่ครั้งหนึ่งในรัชสมัยรายาบีรูเคยมั่นหมายกับออกยาเดชาไว้ถูกถอดถอน โดยการให้รายากูนิงอภิเษกสมรสกับสุลต่านแห่งรัฐยะโฮแทน และการปฏิบัติการทางการทหารในครั้งนี้ของรายาอูงู ราชินีแห่งอาณาจักรปาตานี สตรีผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดในคาบสมุทรมลายู ได้แสดงแสนยานุภาพทางทหารของพระองค์ รวมกับกองกำลังผสมจากต่างชาติภายใต้บังคับบัญชาของคริสตอฟ คาร์ล เฟิร์สเบอร์เกอร์ ซึ่งทำให้การสงครามจบลงโดยการลงนามสนธิสัญญาสงบศึก เพื่อยุติข้อพิพาทระหว่างปาตานีกับอยุธยา พิธีการให้คำสัตยาบันในการลงนามข้อตกลงครั้งนี้ได้จัดขึ้นที่หมู่บ้านเปียนในเขตหัวเมืองจะนะ หรืออำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาในปัจจุบัน ซึ่งรายละเอียดข้อตกลงในการลงนามสนธิสัญญาครั้งนี้มีด้วยกัน ห้า ประการ ตัวอย่างบางข้อเช่นข้อที่สอง กษัตริย์แห่งสยามจะทรงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องใดๆต่อราชอาณาจักรปาตานีอีกต่อไป โดยในข้อนี้จะเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นรัฐเอกราชที่มีอำนาจปกครองตนเองเป็นเอกเทศอย่างเป็นรูปธรรม และมีอำนาจอธิปไตยของราชอาณาจักรปาตานีที่ถูกต้องชัดเจน ต่อมาในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พยายามส่งกองทัพเข้าโจมตีเมืองปาตานีในปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่ไม่อาจเอาชนะได้ เมื่อถึงปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รายาอูงูเสด็จสวรรคต ในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงยกทัพตีเมืองปาตานีไว้ได้ ปาตานีจึงเป็นประเทศราชของสยามตั้งแต่นั้นมา กองทัพสยามยึดเอาทรัพย์สมบัติและปืนใหญ่ที่หล่อในสมัยรายาบีรูไปสามกระบอก แต่เหลือมาถึงกรุงเทพเพียงหนึ่งกระบอกคือปืนใหญ่พญาตานี ปัจจุบันอยู่หน้ากระทรวงกลาโหม ความไม่พอใจต่อการปกครองของชาวสยาม ก่อให้เกิดกบฏครั้งใหญ่สี่ครั้งในปีพศสองพันสามร้อยสามสิบสี่ และในพศสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงแยกอาณาจักรปาตานีเป็นเจ็ดหัวเมือง และในปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ และพศสองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตัดสินพระทัยให้ราชวงศ์กลันตันปกครองปาตานีต่อมา กระทั่งปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเตรียมการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล การปกครองโดยราชวงศ์กลันตันจึงยุติลง และถือเป็นปีสิ้นสุดของอาณาจักรปาตานี ซึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของสยามโดยสมบูรณ์ มณฑลปัตตานีก่อตั้งขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แต่ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ชาวบ้านจำนวนมากก็ออกมาชุมนุมประท้วงข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงออกพระบรมราโชบายสำหรับมณฑลปัตตานีเมื่อ สอง กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ไว้ หก ข้อ เพื่อแก้ไขความไม่เป็นธรรมของเจ้าหน้าที่และข้าราชการ และนำไปสู่การยุบมณฑลปัตตานีเป็นสามจังหวัดคือ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จนถึงทุกวันนี้ แต่ถึงกระนั้นยังคงมีการชุมนุมประท้วงการปกครองจากรัฐบาลอยู่เสมอ เช่น พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จอมพลแปลกพิบูลสงครามได้จัดตั้งสภาวัฒนธรรมบังคับให้ประชาชนสวมหมวกแต่งกายแบบไทยทำตามวัฒนธรรมไทย ห้ามพูดภาษามลายู รวมกับการกดขี่จากเจ้าหน้าที่รัฐจนลุกลามไปเป็นกบฏดุชงยอในพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่ร้อย คน ตามมาด้วยการชุมนุมยืดเยื้อกว่า สี่สิบห้า วันของชาวจังหวัดปัตตานีนับแสนคนที่หน้ามัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีในปีพศสองพันห้าร้อยสิบ แปด หลังจากการวิสามัญฆาตกรรมชาวบ้าน ห้า ศพ นำไปสู่เหตุวุ่นวายที่มีผู้ชุมนุมเสียชีวิต สิบสอง ราย และการประท้วงของชาวบ้านกว่า สามหมื่น คนในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เมื่อกระทรวงศึกษาธิการออกคำสั่งให้ประดิษฐานพระพุทธรูปในโรงเรียน และอีก สาม ปีต่อมาก็ออกคำสั่งห้ามคลุมศีรษะเข้าสถานศึกษา หรือกรณีมัสยิดกลือเซะที่มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ด คน และเหตุการณ์ตากใบ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตอีกกว่า แปดสิบสี่ คน ซึ่งก่อนหน้านั้นได้มีการยักยอกปืนของหลวงเพื่อใช้ก่อความไม่สงบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ